สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ
แน่
นี่อยู่กับชอช่างเตี้ยเอ้าอุ้ยใครมาหนูโอ้ ทำอะไรอีก
โอ้โหห้ามถ่ายครับ
อันนี้นนนี่ปี้กระจายครับ
ห้ามถ่ายครับห้ามถ่ายครับ ห้ามถ่ายครับห้ามถ่ายครับห้ามถ่ายครับ
เออไหนไหนมีบาดแผลตรงไหน
นอนนนนอนนนลูกสราวุธ
เอาหนึ่ง
ลูกนัชนิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาบนหลังอย่าเพิ่ง
อะไรเอากูล้างอู้พี่ได้บังฝุ่นใหม่เลยนี่
ถ่ายเลยแต่
ใช่ไหม
พี่อย่าเพิ่งลงเด้อ
ฮะ
ถ่ายเลยแต่ว่าลง
เป็นไร ฮะ
จะอุบอิบไว้ก่อน
อี้ใส่อื้อใส่สามแผ่นนะ
ไหนไหนชอช่างเตี้ยหน่อยชอช่างเตี้ยรถสวยๆอย่างนี้ทำไมไม่
เอ้า ทำทำไมได้ใส่สามแผ่นนะ
ฮะ
ถ่ายอ่ะ
ทำไมใส่สามแผ่น
อันเก่ามันทะลุแล้ว
ทะลุตรงไหน
ก็เลยเปลี่ยนใหม่
ฮะ
มันทะลุตรงนี้อ่ะ
นี่
อืม
อ๋อนี่ใส่สามแผ่นเลย อุ้ยที่ป่ะ
ใส่ใหม่
น้ำมาเถอะ
ถ่ายบ้านนาทำไมเมื่อไหร่จะใส่เนี่ย
ฮะ
ฮะ
อะไร ว่าฝุ่นใหม่เลยนะนี่
ใช่ไหม อ้วนหนาตึกเลย
เหลือแต่เท่าจะใส่แบบปากฉลามอ่ะ
ไอ้อีกแล้วนี่ใส่ปลาฉลามแล้วมันจะเปิดข้างได้บ่
เปิดไม่ได้
ฮะ
ใส่ข้างนี้เหรอ
อันนี้มอเตอร์โอยนี่
ฮะ
นี่รถนี่มอเตอร์โอย
ยังมาทำอะไร
เชื่อมไงอันนี้
เชื่อมาไหน
ปะกระบะ
ตรงไหน
นี่ไง นี่
โอ้มันโดนโดนหินนี่
อืมแมคโครเลย
อ๋อ ที่ขูดกระบะให้นะ
ชอช่างเตี้ยรีวิวยังนี่รถ ของ น้องนนท์นี่
โอ้อันนี้มามาป่าแค่กระบะนี่ ฮะ
ไม่ใกล้ ไม่ใกล้นี่ ชอช่างเตี้ยได้คลิปหนึ่งยัง นี่รถเขาสวยๆมาจอดนี่
เอามาเองไม่ได้วิ่งงานนี่
จะไปวิ่งแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปทำท่อหรือจะไปวิ่ง
เอาโพสเลย
ไม่รู้ช่างเจว่ะมันไม่ได้รัก
อ๋อไปทำร้านช่างเจนี่
ไม่ได้พักไม่ได้ไปหรอก
ต้องนัดก่อนบ่
นั่นเลย ยังไม่รู้ราคาเลยเดี๋ยวดูราคาก่อน น่าจะสองพันห้ามั้งเนาะ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
มันจะบุบไหมเหรอ
จะใส่จะใส่ปลาฉลามอีกแล้วนี่
ทำไมอ่ะ
ใส่ขึ้นเลยนะ
เออใส่มันร่วงเลย
แล้ว แล้วเวลาเองยกเปิดข้างล่ะ
ไม่รู้เลย
เองยังไม่เปิดข้างบ่ ฮึ
เนี่ยจะใส่แบบเยอะๆอย่างเงี้ยเลย
มึงเปิดข้างไม่ได้เด้อ
ก็นั่นแหละมันเปิดข้างไม่ได้ไงพี่
เอาถ้าจมแล้วทำไงอะ
จมก็
ตัดท่อออก
ไม่ก็ กายออกข้างหลัง จมก็เปิดฝั่งนู้นแล้วพี่เรา
พอจมทางนี้เปิดฝั่งนู้นนะ คิดดีๆเด้อ จะใส่ท่อใหม่อีกแล้ว อุ้ย เป็นอะไรอีกนี่ เนี่ยมาอูช่างเตี้ยครับวันนี้ อยู่นั่นจบงานแล้วบ่น่าจะจบแล้วมั้ง ไหนมีแผลตรงไหนอีกเนี่ย หึ อู้ขอได้บางฝุ่นใหม่
มาดูวะ
อู้นาเซกมาแล้วไปไหน
ไปงานหลวง
ไม่รู้อ่ะน่าจะเสร็จงานนี้ก่อนมั้ง เอ็งก็จะไปงานหลวงนี่
ไปไปวันนี้เลยวะ
ไปวันนี้เลยนะ ตอนนี้อื่นวิ่งกี่คันสองคันบ่
สามมั้งสาม
ใช่ไหม
สี่สี่คัน
อ๋อไปอีกแล้วไปเพิ่มแล้ว
ผมไปก็ห้า ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเหรอ
ทำไมไม่เปลี่ยนจบ ในนุ่นนุ่นอยู่ไหนนุ่นนุ่น
บ้านเพิ่งไปเมื่อเช้า
ดู
โรยให้
แล้วแล้วอยู่นั่นอยู่นั่นเสร็จงานแล้ว
อยู่ไหน
ที่เองไปวิ่งอ่ะ
งานมันทุกไม่ผมงานมันวิ่งอ่ะมันเหลืออยู่แต่ว่ามาวิ่งช่วยตินไงเพราะว่าวิ่งอยู่ทีมงานประจำเนาะ
อ๋อ
ก็ต้องมา
ไม่เขาดูเครื่องเสียงหน่อยวะ
เปลี่ยนปรีใหม่แล้วเออ
ดึบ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 เลยอ่ะอุ้ยที่ว่ะ
บุ้ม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 เลย
อยากสัมผัสของเพลง ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นสี่ อ่า หมื่นสี่ไม่รวมดอกไม่รวม power ไม่รวมสายไม่รวมอะไรนะเฉพาะตู้นะ
เดี๋ยวนะ ตู้เนี่ยหมื่นสี่
อืม
ฮะ
เดี๋ยวจะทำเพิ่มตรงนี้แล้วก็ทำที่ใส่วางแก้ว
แล้วแล้วนอนนอนข้างบนนี่
แล้วข้างล่างอ่ะสบาย
อ๋ออ๋อนอนข้างล่างนี่นะ
อืม ตอนแรกจะทำอย่างนี้แต่ว่ามัน
แล้วแล้วเองไม่ไม่ไม่ทำตรงมานี่เลยวะ
มันวางขาไม่ได้มันไม่สบายอ่ะถ้าแบบนี้มันจะนั่งสบายกว่า
อ๋อใช่ไหม โอ้ เท่ว่ะ
ช่างฝีมือนะ
อยู่ไหนทำอยู่สุรินทร์นะ
สุรินทร์ เก็บงานเนียบมากอันนี้แบบมือล้วนๆเลย
งานมือเลยนะ
อืม ผมนั่งช่วยทำทั้งวัน
ไหนขอสัมผัสของเพลงหน่อยวะ เพื่อจะได้หวย
หมื่นสี่หน้าจอก็สี่พันห้าแล้ว
หน้าจอนู้นนะ
เฉพาะตู้กับหน้าจอก็ สองหมื่นแล้ว
เจ็บๆใช่ไหม
แล้วนายจะดอกเบาเวอร์
เอารวมทั้งหมดเอารวมทั้งหมดเนี่ย
ประมาณถ้ารวมทั้งหมดนะ
สามหมื่น
ประมาณสามหมื่นไม่อยู่อ่ะสี่หมื่นอ่ะ
สี่หมื่น แล้วยกหัวหนักไหมเนี่ย
ไม่เหลือสองคนไหวอ่ะคนเดียวก็ถ้ากำลังกำลังหน่อยก็ไหว
คนเดียว แล้วปกติเองยกกี่คน
สองครับ
<laughs> ให้อื่นมายกช่วย
สองยังกระร้อง
ก็แฟนเขาดี
โอ้ เสียงอะไรวะเสียงจิ้งหรีดนี่ในนั้นน่ะ ฮึ
นก
ฮะ
นก
เสียงนก โอ้ เสียงนกอะไร ฮะ โอ้
คือว่า
เท่เท่เท่หล่อเท่
เงาวิบวับเลยครับ
พากันจับคู่ให้กันจนเนาะ
ฮะ
พากันจับคู่ให้กันจน
จับคู่อะไร
จับคู่นนท์แล้วก็ใครคนหนึ่งแซมแล้วก็กับน้องมิ่ง
ผมไม่ได้จับ
อื
เอ
คู่
ม
ผมคุยตั้งนานแล้วเขาไม่ได้เปิดตัว
เออ
คุยสามเดือนแล้ว
ใช่ไหม
แล้วเพิ่งมาเปิดตัวงานนี่เลยว่าคุยกัน
เออ
ต่อไปก็ จัดท่อจัดปั๊ม
นี่ จะทอดอะไรนะ
ปากฉลามท่า
โอ้ เอาจริงนี่วะ
จริง รถแต่งไม่ต้องไปซีเรียส
อ๋อ
เดี๋ยวจะทำแบบถอดได้ไง
อ๋อเวลาจมก็ถอดออกนะ
อันเก่าผมก็ถอดได้มันเป็นแป้น
ใช่ไหม
อืมคอท่อ ไม่เวลาวิ่งงานเราก็ถอดออกเพราะยังไงมันไม่เหลืออยู่แล้วอะพี่ มันเพราะมันอยู่ตรงนั้นมันไม่เหลืออยู่แล้วในจะแมคโครในจะ
เออ
ดินตกใส่ เนาะ ไม่เหลือหรอกดูเลย
ไม่เหลือแล้ว ขนาดท่อแฝดเองยังหายหมดแล้ว หายหมดแล้วใช่ไหมนี่
มันท่อเฟนอ่ะมันไม่ได้เป็นกับปลายนะพี่มันเป็นกับคอท่อ
อ๋อเป็นกับคอ
เห็นรูปไหมพี่
เออคอที่มันยุบหมดอ่ะ
รูปในเฟซนั่นแหละ จะขาดแล้วอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ
มันโดนอะไรวะ
วิ่งไม่ออกเลยแต่พอตัดเนี่ยอื้อ
มันโดนอะไรวะ ฮะ มันโดนอะไรวะ
มันจมแล้วมันก็บีบกับคัสซี
อ๋อใช่ไหม
ว่าจะทำเหล็กอันนี้ก็กลัวมันไม่อันนี้
ใช่ไหม
จะทำออกมาตรงเนี้ย ตอนแรกจะจะจะเจาะคัสซีเทียมแล้วทีนี้ก็เลยว่าจะทำออกมาแบบแบบตรงนี้แล้วก็ลอดไปงี้เลย ออกมาข้างนอกตรงเนี้ย
ออกมาตรงนี้แล้วก็ออกไปเนี่ย
ใช่
ออกมานี่เลยนะ
ครับ ไม่รู้จะทำได้ไหมต้องถามเขา สวยน้องคุณ
เออแม่งใหญ่ดีวะ
ให้ถ่ายเท่าไหร่
ฮะ
ให้ถ่าย เอา
เท่าไหร่
เอาให้ถ่ายเอาพี่ ให้ถ่ายเอา
หกพัน
เย้เอาไปถ่ายเอา ไม่ใช่ เพลงเทหกพัน
<laughs> เท่าไหร่นี่
สองพัน
ฮะ
สองพัน
รวมหมดเลยนะ
หมดเนี่ยข้าวใส่อ่ะ
สองพัน
เทิร์น
ฮะ
เทิร์นสองพัน
อ๋อเอาไปเทิร์น
อืม
โอ
ดูอ่ะแต่อันเก่าผมเป็นแบบตกไง
้ อันเก่ากับอันนี้อันไหนนานกว่ากันเท่ากันนี่
อู้ ดูอันเก่าเท่าอันหน้าดูแต่อันนี้ว่ะอ้ว
ผมก็ใส่สามแผ่นก็เท่นะ เท่แล้ว
ตอนแรกจะใส่เต็มแล้วทีนี้ก็ใส่แบบนี้ดีกว่าเปลี่ยนแนวบ้างเนาะ
ทำไม อืม
ตอนแรกจะใส่เต็มให้มันขึ้นอย่างนี้ งานเหมาเหรอพี่ตรงนู้น
ตรงไหน
ไม่หมายถึงใส่แบบงานเหมา
ใส่อยู่ไหน
ที่ละหานทราย
ไม่เห็นแต่อื่นใส่ธรรมดา
พี่ พี่รู้บ่อไหม
ไม่รู้พี่ยังไม่ได้ไปดูเลย
ผมไม่ดูเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ไปดูเลย เห็นแต่ตะตุงเงินไปดูเมื่อวาน เราจะได้ทำตอนไหนนี่
โอ้
ฮะไม่กระบะนี่แหละ
รอช่าง
อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
รถอะไรอ่ะพี่
นะ
รถอะไร